ผักเน่านี่ในในให้เนี่ยมันมาเลยเด้อผักเน่า
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนเหมือนเดิม เลาะส้มสวนพี่น้องจ้า
สวนก่อน
คนงานมาพัฒนาสวนให้ละ ชมสวนชมสวน ของใส่ไก่กับน้ำแห้งล่ะ โมเมนต์จะได้เก็บป่าบอกของใส่ไก่กับพี่น้องจ้าบ้งโห เลอน้ำตะกนมัน เลอน้ำก้นมัน เอาคอนคู่เอาอันอ้อมสะนี่สะก้อนบ่
อ้อมสระก่อน
เออ อ้อมสะเฮ็ดพัฒนาละพี่น้องจ้าสิมีงานอีกแล้วส่วนคุณยาย งานเข้างานออกอยู่นี่ล่ะ อีกสองสามวัน
งานเข้ามันอีกแล้ว
งานเข้าอีกแล้ว เขาสิมาตรวจงานอีกแล้วพี่น้องจ๋า กรมพัฒนาที่ดิน ตรวจโครงการนั้น โครงการปรับหน้าโครงการอย่างบุ โครงการอะไรไม่รู้ คุณยายผู้พี่น้องจ๋าเป็นคนรับงาน มนิสากับคนงานก็เป็นคนนั้นเตรียมสถานที่ เตรียมสถานที่ให้คุณยาย อันเพิ่นบงอันพัฒนาบงเพิ่นสิยางก่อนพี่น้องจ๋า บงอันผู้ใหญ่เพิ่นสิยางอันตรวจงานตรวจอัน ตรวจงานของเพิ่นเนาะ สะลูกนี่ก็เป็นโครงการในพี่น้องจ๋า สะโครงการทั้งสองโครงการสามโครงการพี่น้องจ๋า
การพัฒนา พัฒนาเกษตรกร
เออมีแต่อันนะ สะหน่วยนี่หันสงสัยเป็นกรมพัฒนาที่ดินสะหน่วยนี่แหล่งน้ำในไร่ ชลประทานตัวนี้สงสัยสิเป็นกรมพัฒนาที่ดินสะหน่วยนี่ หัวหน้าใหญ่เพิ่นสิออกมาเบิ่งพี่น้องจ้าว่าปฏิบัติงานตามหลักสูตรของเพิ่นอยู่บ่ ได้อันโครงการมา เขาจะออกมาตรวจสอบ ครบวงจรพี่น้องจ้าออกมาบ่เสียหายบ่ออกมาบ่อัน อันนั้นเนาะ คุณยายคนขยัน คนงานเพิ่นก็มาเฮ็ดงานได้มื้อนี้ มื้อน่ะเฮ็ดทางพ้น หาเงินจ้างนำก็บ่ทันพี่น้องจ้าบ่ได้จ้างซุมื้อ <laughs> ไม่ได้จ้างทุกวัน
สีงานงาน นี่คุกนี่
ขี้ดินมันอันนั้นนำเนาะขี้ดินมันบ่แข็ง
ดินบกแค่
อืม
เลย เนี่ยกวาด เสียได้หลายเนี่ยกวาด คือสีงานอยู่
หกก็หกน้ำของกินดอกพี่น้องจ๋าบ่ได้หกน้ำหยังดอก หกน้ำของกิน ลกน้ำของกินของอยู่ ผู้อ้อมสระผู้ คุณตาไปตัดหยังน้อคุณตา เสียงนกเสียงหนู ล่มแท้เนาะมือนี้เนาะ
ล่มล่ม
ล่มจักล่มพี่สั่ง
ล่มฝนบ่
เนาะยานอยู่แต่ทางอื่นเขาตกแล้วได้เหลือแต่ทางเฮานี่ได้
ตัวอื่นตก
อืม ทางอื่นเขาตกอันพอแห้งล่ะ
บ่ได้มือมาแล้วพอเนี่ยผู้ว่ามาเยียบ ลงอะไร
เออผู้ว่ามาเหยียบลงบ่ได้ซะเบิ่งเอาโลด
เป็นตุ่มเป็น
ผู้ว่าลงบ่ได้ก็ให้อยู่ในอันกระต๊อบขนำหั่นแล้ว
เออ
อ๋อผักอันนี้มันคืนผักมันกินได้อยู่บ่ผักอันนี้ฮะ ผักหยังอันนี้
โอ้ผักอีขม
บ่เอามันคือเป็นสีแดง
พันพันแดงอันนี้
บ่
พันแดง
อืม ผักโขอ๋อนี่เด้เนาะสีเขียวก็มีนี่
อ่า ผักขม
ส่วนมากสิมีแต่สีเขียวอันนี้สีแดง
เอามาลวกกินน้ำเจียว
บ่
จำเอ็ดน้ำพริก
อืมผักขมผักขมแดงเนาะ
ผักขมแดง
มันสิ
เราเอาพันมาทางอื่น
เออ อันเดนนี่มีอันขาวป่นอยู่
อืม
ต้นหนึ่ง ผักขมแดงพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ มีทั้งผักขมมีทั้งผักอันนี่ ผักอันชีลาว กับผักอัน ขมเขียวผักขมแดง ผักขมแดงคุณยายหวานเนาะ คุณยายหวานใส่เป่งอ๋อมีแต่ผักขมอันนี้ผักขมสีแดงนี่ ผักขมแดงผักขมแดงผู้เป่งผู้กระเต็มนึงผักขม ผักขมคุณยาย อืม มีแต่ยอดอวบๆใหญ่ๆ ผักขมแดงพี่น้องจ๋า เป็นดอกหมดล่ะคุณยายบ่ฮักไปขายเนาะ หรือว่าเพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์บ่ ผักขมสีแดงนี่บ่ค่อยมีได้ เบิ่งผู้คลองใส่ไก่น้ำสิแห้งแล้วพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี่ก็เอาน้ำลงได้เมื่อวานนี่ เมื่อวานก็เอาน้ำลงนะคะ อืม ชะอมชะอมกำลังสิแตก ชะอมกำลังแตก บรรยากาศพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามมื้อเช้าสวน หกของกินพี่น้องจ๋าสัมมปิ เบิ่งพู อากาศมื้อนี้บ่ยังบ่ฮ้อนได้นี่พี่น้องจ๋าสายละ เก้าโมงแล้วได้นี่ ยังไม่ร้อนเลยนะคะ ต้นกล้วยกำลังขึ้นพี่น้องจ๋า กล้วยกำลังขึ้น คนงานเฮ็ดอันพัฒนาอยู่ กล้วยกำลังจะขึ้นเด้อ บางอันก็ตัดลูกได้แล้วอ๋อหูกระปูหลายหลายพู อยู่คลองไส้ไก่พี่น้องจ๋า หูกระปูหลายกระดอ หูกระปูหลายกระดอ ส้มสวนส้มสวนพี่น้องจ้าส้มสวนแล้วก็สิไปเก็บของ ส้มสวนก่อน ส้มสวนก่อนนะคะยางคลองไส้ไก่ได้พี่น้องจ๋ามือนี่ เดินคลองไส้ไก่อ๋อไอ้กล้วยแร่ได้นี่ อันนี้กล้วยแร่นะคะ กล้วยแร่ยังบ่เป็นพี่น้องจ๋าทางพี่ หาก็เป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยแร่อันนี้ก็กล้วยแร่เบิ่งป่าขึ้นมาเล่นผม ป่าขึ้นมากินใบมะฮุ่ง ปลาขึ้นมากินใบมะละกอคุณยาย มันเห็นคนมามันก็มุดลงไป มันเห็นคนมามันก็มุดลงไปพี่น้องจ๋า คลองไส้ไก่พี่น้องจ๋านี่ คลองไส้ไก่ สองข้างทางกับพักมดทั้งสองข้างพี่น้องจ๋ามึงนี่ มงมังหุ่งมังหอย มังหุ่งแล้วก็ กล้วย ปลามันขึ้นมากินใบมังหุ่ง ปลานิล มะกล้วย อันนี้กล้วยแร่กล้วยแร่อันนี้ กล้วยแร่มาให้ยังบ่เป็นพี่น้องจ๋า เออ อ๋อหมกบวบทางนี่ฮะนะเบิ่งพอ เบิ่งหมกบวบพี่น้อง หมกบวบทางพริกก็กำลังสิขึ้นค้าง หมักบวบหมักบวบ บวบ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  หลายอย่างพี่น้องจ๋าหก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 ของกิน บ่ได้หกอย่างใดพี่น้องจ๋า หกของกินคุณยายฮะ นี่เขาก็จองหลายพี่น้องจ๋ามังหุ่งอันนี้ บอกลุงก้านยาวนี่คนจองหลายคืออย่างนี้นี่คุณยายปล่อยให้มันเหลืองแล้วนี่ เหลืองแล้วเหลืองแล้วจะได้เม็ดเมล็ดพันธุ์แล้ว ของไส้ไก่คุณยาย คุณยายปล่อยน้ำลง อันนี้คลองไส้ไก่ลูกแรกพี่น้องจ้าพุ่นไหลลงไปข้างหลังพุ่น พูนไหลลงไปทางคนงานพุ่น ไหลลงไปทางคนงานเฮ็ดงานพุ่น ชมบรรยากาศ เก็บบรรยากาศโอ้ย อ้ามังหุ่งอันนี้ก็เหลืองล่ะ หน่วยนี่เหลืองล่ะฮะ เหลืองหน่วยหนึ่งล่ะ วันที่ห้าบ่อำเภอเพิ่นสิมาพี่น้องจ๋า หัวหน้าเกษตรหัวหน้ากรมพัฒนาที่ดินเพิ่นสิมาผู้ว่า ผู้ว่า เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆสวนมนิสาให้เบิ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ